น้ำท่วม ทั้งวันน้ำท่วม บรรยากาศมืดไปหมดแล้ว สี่โมงห้าโมง หมอกเต็มเข่าเลย รถมาเห็นไหม ไปเลย ไปที่เดิม เร็วๆด้วย รถมารถมา มาทางนี้เลย มาทางนี้เลย แม่อยู่ทางนี้ นี่ มาทางนี้ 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 โอ้โห เจ็บมันก็ได้น้ำลายอ่ะ จะให้มันไหลออกมาทำไมล่ะลูก แล้วก็ค่อยกินได้กินแล้ว วิ่งน้ำลายนี่ท่วมถนนเลย มันน่ะมันน่ะ อีแม่ใหญ่อ่ะ อีแม่ใหญ่นะ อีแม่ใหญ่เนี่ย อีแม่ใหญ่ รถมารถมาลูก รถมารถมา รถมา รถมา เออ ไหม โอ้ ไม่บอกตลอดเลย รถมา อ่ะ อ่ะ ไอ้พวกนั้นนะไปไหน อ่ะ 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 รถนะอ้วน อ้วนเห็นรถไหม เร็วเลย รถวิ่งกลางถนนทำไมเนี่ย ฮะ วิ่งข้างถนนที่ลูก โอ้ย เหนื่อย เหนื่อยกับม่าวะ เหนื่อยกับม่าจังวะ จะมืดไปยันไหนแล้วเนี่ย กลับบ้านไม่ทันแล้วมาแล้ว ข้างหลังมืดตื้อเลยเข้า อยู่บ้านไม่ตก ออกบ้านเอาเชียว เนี่ยไปแล้วนะพูดลงเม็ดแล้ว นี่ นี่ไปแล้ว พูดลงเม็ดยิ้มยิ้มละ อืม